C L U E อ่านว่าอะไร อ่านว่าคิ้วหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ คำนี้นะคะ ถ้าไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร ลองเทียบกับคำว่า B L U E ที่แปลว่าสีน้ำเงิน B L U E อ่านว่า blue ดังนั้นคำนี้อ่านเหมือนกันเลยค่ะ คือ clue clue มันแปลว่าอะไรคะครู clue นะคะ แปลว่าเงื่อนงำหรือเบาะแสนั่นเองนะคะ เหมือนกับคำว่า trace อ่า clue ถ้าสมมติอยากจะบอกว่าความสำเร็จเนี่ยมันมีเบาะแสนะคะ Success leaves clues. Success leave clues. คำนี้ดูเหมือนจะไม่สำคัญ แต่มันจะสำคัญทันทีถ้าคุณต้อง give presentation แล้วอ่านว่าคิ้วค่ะ มันอ่านว่า clue ทุกคน ฝึกก่อนนะคะ คำนี้ clue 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 เติม s clues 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 อ่ะ ลองใช้กันดูนะคะ ถ้าออกเสียงนี้มั่นใจแล้วนะคะ กรุณาพิมพ์คำว่า clue มาได้เลยนะคะ ใต้โพสต์นี้ค่ะ ถ้าตอนนี้มีคำที่สงสัยนะคะ ที่คุณไม่แน่ใจ พิมพ์มาบอกพลอยนะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Clue แปลว่าเงื่อน เงื่อนงำอ่ะ success success หนึ่งสองสาม success leaves clues. Success leave clue โดยคำนี้นะคะ เป็นคำที่หนึ่งสองสามถ้าคุณรู้จักคำอื่นๆ ที่ออกเสียงคล้ายๆคำนี้ สามารถ เอ๊ะ ถ้าไม่รู้วะ ครูหนึ่งสองสามเดี๋ยวคำต่อไปที่คุณสงสัยและไม่รู้ไม่แน่ใจอีกหนึ่งสองสาม